ส่งงาน ADV นะครับ คนขี่ร้อยโลนะครับ รถมีท่อมาแล้วนะครับ อ่าใส่ชามไปเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง อันนี้เรานั่งขี่นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับการนั่งขี่สำหรับ ADV ชามใบเดียวนะครับ รถมีท่อมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูสภาพของรถกัน รถมีท่อมาแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าท่อโล่งไปหน่อยนะครับแต่โดยรวมก็คือโอเคครับผมนะฮะ ก็คือรถรุ่นนี้มันไม่ไม่ไม่เหมาะกับการหมอบสักเท่าไหร่นะครับ ในการส่งงานของผมเนี่ยผมจะไม่นิยมหมอบสำหรับ ADV นะครับ เพราะว่ามันเป็นรถสไตล์ touring นะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ใช้รถประเภทนี้เขาจะไม่นิยมหมอบกัน เขาจะเน้นในเรื่องของการนั่งขี่กับอัตราเร่งนะครับ ซึ่งผมก็ตอบโจทย์ตอบโจทย์ให้ได้นะครับ ในความเร็วที่ประมาณเท่านี้สำหรับรถชามใบเดียวเนี่ยมาหาผมเนี่ยคืออัตราเร่งดีกว่าเดิมแน่นอน แล้วก็ยกซ้ำเนี่ยคือรอบไม่ร่วงนะครับ ไม่มีรอรอบ คือยกคันเร่งแล้วจุ่มซ้ำเนี่ยก็คือรอบติดเลยนะครับ คือเจอจุ่มเจอจุ่มเจอแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวความเร็วสำหรับการนั่งขี่เนี่ยนะฮะถ้าตัวเบาๆเนี่ยผมเชื่อว่าขึ้นเร็วกว่า แล้วก็ไปได้ดีกว่าผมขี่แน่นอนนะครับ แต่สำหรับผมเองน้ำหนักหนึ่งร้อยโลเนี่ยผมส่งงานให้ลูกค้าทุกคันเนี่ยนะครับ ความเร็วเลยยืนพื้นเลยนะครับ ต่ำที่สุดเลยหนึ่งร้อยยี่สิบบวกหมดทุกคันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ